バディファイトハンドレッド、格王の力で挑め。コール、互角竜王ドラム。
百鬼も闇外道も必ずオイラがぶっ倒す。
ギガハウリングクラッシャー。格王大出陣、大好評発売中。
ブシロード。バディファイトハンドレッド、百鬼ども全て食らえ、食らい尽くせ。闇外道、お前の上を満たすがいいぜ。さあ食らってやる。白雷道発売中。ブシロード。
มอนสเตอร์ผู้ชั่วร้ายยามิเกโดได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว การจะผนึกมันจำเป็นต้องใช้พลังของราชันเขาทั้งแปดตน
พวกเราจะหาเจอเจอเอง ไม่ว่าราชันเขาทั้งแปดจะซ่อนอยู่ที่ไหน
บัดดี้ไฟ
บัดดี้ไฟ
ดูการ์ตูนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่
อะไรกัน
อนิเมไอดอท
รวมกันได้สิบสอง damage แบบนี้มัน
คอม
overkill แล้วค่ะ
ว่ายังไงนะ
ตอนนี้ล่ะ ห้ามขยับ นี่บัดดี้โพลิส
เอ๊ะเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
เฮ้ โนโบรุ เตรียมตัวมาดีเหมือนกันนี่
โนโบรุ ทำไมล่ะ
แต่ว่าทางฉันเองก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน
โอ้ ฮะ หายตัวไปอย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับผมสำหรับ อี ดี และ โอ พี ที่ไม่มีนะครับ ใครที่อยากจะฟัง อี ดี และ โอ พี นะครับผมแบบสมบูรณ์นะฮะ แนะนำให้ไปดูที่เว็บนะครับผม เพราะในเว็บจะอัพก่อน YouTube นี้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะฮะ แล้วก็คลิปนี้นะผมจะให้อัพในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ยี่สิบสาม มีนานะครับ แล้วก็นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับเอ่อเพื่อนๆนะครับผมชาวเว็บ anime i dot com ทุกคนเลยนะครับผมเห็นถามกันมาเยอะมาก คอมเมนต์กันทุกคอมเมนต์เลยนะฮะว่าตอนนี้จะมาตอนไหน ตอนนี้จะมาตอนไหนนะฮะ เออคือผมจะบอกว่าเว็บผมจะอัพวันจันทร์และอังคารนะครับผม Buddyfight เนี่ยจะไม่เกินนะผมไม่เกินนะไม่เกินสามทุ่มนะครับผมส่วน Cardfight Vanguard ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะไอ้สามทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนไอ้สองเวลาเนี้ยคือผมกะเวลาโดยประมาณว่าผม late นะครับผม late late แบบอย่างเช่นกินข้าวอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าสมมุตินะสมมุติว่าไม่กินก็จะลงเร็วนะครับอ่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่บางคนก็เอ่อมีเอ่อความรู้นะครับผมหรือว่าอวดรู้หรือว่าเขาอยากให้ทุกคนรู้นะฮะก็จะมีวันเสาร์นะครับผมเสาร์อาทิตย์จันทร์และอังคารนะครับผมช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะมันก็จะมี Buddyfight ในช่อง การ์ตูนคลับนะครับผมอ่ะบอกเอาไว้เลยนะครับผมไม่ได้งกอยู่แล้วนะฮะก็แนะนำให้ไปดูของลิขสิทธิ์ด้วยก็ดีนะครับผมหรือว่าจะมาดูภาพชัดๆกับผมก็ได้นะฮะโอเคบาย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i dot com ของเรานะฮะ Buddyfight ร้อย เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุน
ไม่มีเวทมนต์ป้องกันเลยเหรอ
เหลือพลังชีวิตหน่วยเดียวแล้วนะ
ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
งั้นจะปิดเกมแล้วนะ นินจาดาบลับเซคิทสึโจมตีใส่ fighter
Shadow Drive เหรอโดนจนได้ฮะ
Game end Winner มิกิ
ชัยโย
รู้สึกถึงพลังของพวกเราแล้วหรือยัง
ผมชงกาแฟมาให้ครับเชิญตามสบายนะครับ
เธอชื่อคิริคุงสินะ จะไม่ลองเล่นบัดดี้ไฟท์หน่อยเหรอ
เอ๊ะแต่ว่า
เดี๋ยวฉันให้ยืม deck ก็ได้นะ
อ๋อ ครับอ๋อคุณพ่อครับเข้าใจแล้วครับตามนั้นก็ได้ครับอืม
แต่เด็กของผมน่ะเก่งกว่าอีกนะ ว่าไงเป็นไงหนาวใช่ไหมล่ะ
โจ๊กเกอร์
ออกไปสนุกซะบ้างสินายนะ
แต่ว่าผมน่ะ
ดราก้อนิกชูด คิรินายใช้พลังนั่นได้ไง
มันแปลกมากเลยนะครับทั้งทั้งที่ไม่มี Dark Core แล้วแต่ผมยังทำให้พลังของการ์ดเกิดขึ้นจริงได้ ผม ไม่อยากจะทำร้ายใครอีกแล้วล่ะ อ๋อ
คิริ อ๋อ หมอกนี่นะ
นอนกันเถอะ พ่อบอกว่าคืนนี้จะกลับดึกด้วยอ๋อ
อ๋อ เสียงนั่นอีกแล้วเหรอ
อย่ามานะอย่ามาอย่ามานะ
ตอนตำนานของคิริ
เรื่องมากาสึจินกับคุณหนูอามาโนะซึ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 ฮะเนี่ย เราไม่รู้ตำแหน่งปัจจุบันของทั้งสองคนไม่รู้เป้าหมายของศัตรูด้วย
ถ้าตอนนั้นพวกเราจับตัวโคโดโนบุรุได้ก็คงจะได้เบาะแสชิ้นสำคัญมาแล้วแท้
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะโนโบรุช่วยบอกฉันทีเถอะ
ๆกาโอ
แต่ว่าไม่ว่าเป้าหมายของศัตรูจะเป็นอะไรพวกเราบัดดี้โพลิสเยาวชน ก็มีหน้าที่ในการเตรียมการปิดผนึกยามิเกโดต่อไป คอยระวังการเคลื่อนไหวของศัตรูพร้อมกับออกตามหาราชันเขาที่เหลือนี่คือแนวทางของเราในตอนนี้ ในบรรดาราชันเขาทั้งแปดตอนนี้มีที่เรารู้ตัวแน่ชัดแล้วทั้งหมดหกตน
ที่ยังไม่รู้คือสามเขากับแปดเขา
อีกแค่สองตนสินะ
สามเขานี่น่าจะมาจาก Dungeon World ข้าจำได้ลางๆว่าเขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์นี่แหละ ถ้าเขามาปะปนอยู่ในสังคมมนุษย์แล้วก็การจะตามหาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ราชันแปดเขาแล้วครับ
เป็น monster จาก Danger World รูปร่างตรงข้ามกับสามเขาแต่เจอหน้าก็จะรู้ได้ทันทีเลยล่ะ
อันที่จริงมีข้อมูลแจ้งมาจากหลายแหล่งว่ามีการพบเห็น monster แปดเขา
อ่าพูดจริงเหรอ
ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมเกาคุง
ได้อยู่แล้ว เห็นแค่เนี้ยมันจะไปรู้ได้ไงเนี่ย
แค่ข่าวมั่วๆมากกว่าละมั้ง
ไม่หรอก ที่เห็นเป็นรูปน่ะไม่แค่นี้ก็จริงแต่ก็มีพยานที่เห็นมากับตาหลายคนจะไปตัดสินว่าข่าวมั่วน่ะไม่ได้หรอกเพราะงั้นแล้วก็เลยต้องมาสืบนี่ไงล่ะ
โจโฮดากะโจโฮดากะ
พยานส่วนใหญ่อยู่กันแถวนี้สินะ เป็นไงดรัม
อืมเขาก็เพิ่งเป็นราชันเขาได้ไม่นานน่ะเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองใช้เจ้านี่ได้เต็มที่แล้วหรือยังอะนะ
ลองถามคนแถวนี้ดูก่อนก็แล้วกันนะ
กาโอคุง
ฮะ
เฮ้ย
คิริ
คิริ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน นายสบายดีไหม
แม่ฮะบังเอิญจังเลยฮะได้มาเจอกันในที่แบบนี้ด้วยเฮ้ยโอ้อะไรอะ ราชันเขาอยู่แถวนี้เหรอ จุดที่ปฏิกิริยารุนแรงที่สุดก็คือ ทางนี้
เออเอ๊ะอะไรนะ นั่นลูกแก้วดูดวงเหรอ
เออ
ทำอะไรของนายเนี่ย
ไม่ได้เรื่องจริงๆด้วยแฮะ
งั้นเหรอตอนนี้นายพักอยู่นี่สินะ
บริษัทของคุณพ่อเป็นเจ้าของบ้านตากอากาศแถวนี้นะ บางทีผมก็ต้องย้ายมาอยู่นี่ก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลพ่วงไปด้วยเลย ตอนนี้กาโอคุงได้เป็น Buddy Police แล้วสินะ
เรียกให้ถูกก็คือ Buddy Police เยาวชนน่ะที่มาก็เพราะมีภารกิจนี่แหละ
ตามหาราชันเขาอ่ะ
เอ๊ะราชันเขา
นายรู้จักใช่ไหม
ที่รุ่นพี่อาโมโนะซึซึพูดออกทีวีตอนนั้นน่ะว่าเป็น monster ที่จะช่วยโลก
อ่า มีข้อมูลจากหลายแหล่งแจ้งว่ามีคนเคยเห็นราชันเขาอยู่แถวนี้ ถ้านายมีข้อมูลอะไรรีบแจ้งฉันมาเลยนะฉันยังใช้เบอร์เดิมอยู่อะ
นี่จะกลับโจโตเกียวแล้วเหรอ
ยังหรอกจะลองสำรวจแถวนี้ดูอีกหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้นายค้างที่นี่สิ วันนี้ไม่มีลูกค้าหรอก และผมเองก็อยากจะฟังเรื่องของทุกๆคนด้วย
<laughs> งั้นเหรอ งั้นเอาตามนั้นก็แล้วกันดีไหมดรัมฮะ
มีเพิ่มมาอีกแล้วนี่ถ้าเป็น fighter ระดับนี้จะเอาอีกกี่คนก็บอกมาเลย ท่านไทเกอร์จะไปล่าให้เอง
ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้เจ้ารอคำสั่งไปก่อน
รับทราบตามนั้น เป็นหน้าใหม่แท้ๆแต่ทำตัวกลางซะไม่มีถ้าเป็นระดับมากาสูจินหรืออามาโนะซูสึฉันก็ชนะได้เหมือนกันนั่นแหละ
ข้ามีภารกิจอื่นให้เจ้า
เอ๊ะ
ดวงดาวเอ๋ยจงนำทางให้ฉันที รีบไปโจโฮดากะเดี๋ยวนี้เลย
โจโฮดากะเหรอ
พวก Buddy Police คิดว่าที่นั่นน่าจะมีราชันเขาอยู่นะ
น่าจะเป็นราชันที่ยังไม่ตื่นขึ้นมา งานนี้ไม่ยากนักหรอก
ให้ฉันจัดการเอง กะโล
รู้แล้วล่ะนะ
บัดดี้ไฟเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกชิโดมาโกโรคุ
แกโลแกสุส
รวมร่าง
รวมร่าง
นามนั้นก็คือ เกสชิโด
เอาร้อยอสูรนี่ไปใช้จงตื่นขึ้นมา พลังแห่งความมืดพลังแห่งเกโดพลังแห่งร้อยอสูรบรอนดราก้อนดิการา
ว้าวโอ้โอ้ โถ่เอ้ยดรัมกำลังหลับสบายเลยเฮ้ย เฮ้ย นอนไม่พออีกแล้วสิเราเออฮะ
ไม่นะ วันนี้เลยเหรอ
คิริเหรอ
ผมอุตส่าห์คุ้นกับการใช้ชีวิตที่นี่แล้วนะ
มันช่วยไม่ได้นี่ก็พ่อต้องย้ายงานอีกแล้ว
พ่อของคิริเหรอ ฮะ
แต่ว่า
รีบไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้
รีบไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้
นี่มันหมายความว่าอย่างไง
ฟรีซฟรีซ
ไอซ์เบลสจ็อกเกอร์
คิริเขาเน่ะคิดว่าตัวเองกำลังคุยกับคุณพ่ออยู่นะ อย่ามาจุนไม่เข้าเรื่องจะดีกว่า
แต่ว่าตัวในกระจกนั่นมันอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
ฮะ คิริเป็นอะไรหรือเปล่า
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
คิริ ฮะ ฮะ
เกา ลูกแก้วของข้ามันส่องแสงไม่หยุดเลยอะ
เป็นตัวที่อยู่ในรูปถ่ายแน่ๆเนาะ ฮะ
หายไปแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ นายเองก็เห็นใช่ไหมคิริ
ผมไม่รู้ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ
เออจะไม่เห็นได้ยังไงนายยืนอยู่ใกล้ที่สุดเลยนะ
ทำไมถึงยังมีปฏิกิริยาอยู่ล่ะ
นายช่วยตั้งสติหน่อยสิคิริ
ขอสักทีเถอะนะกาโอคุง
อ๋อฮะ
ผมยังอยากเป็นมนุษย์อยู่นะ
อ๋อฮะ
ฮะ
เมื่อกี้ เราพูดอะไร
คิริ
ฮะคิริ คิริ
ある夏、僕たちは岡田と冒険に出かけた。
岡田さんな。
そしてたどり着いた森の奥で不思議な体験をしたんだ。スターガーディアンジャックナイフ。
コール
クロスライズ。
バリアブルコードでアタック。
見事だ。お前たちの力になろう。
光った。岡田まぶしいよ。
しょうがないだろう。ギャラクシーバースト、みんなで。
พวกเราทั้งแปดคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนดาวดวงนี้เพื่อปิดผนึกยามิเกโด
หมายถึงจะกลับไปโลกเดิมไม่ได้อย่างนั้นเหรอ แบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
แต่ว่าพวกเราไม่มีทางเลือก
ฉันไม่เอาด้วยคนหนึ่งละ อยู่ๆไปเถอะนะพอคุณแล้วเดี๋ยวก็ชอบเองนั่นละ
ถ้าหากกลับไปไม่ได้จริงๆแล้วก็
หืม มันทำไมเหรอ
ผมก็ขอ
ทำไม ทำไมถึงมีความทรงจำแบบนั้นอยู่ในหัวนะ
อยู่ทางนี้จริงๆเหรอ
จริงสิไม่ผิดแน่ เงานั่นน่ะหายไปที่จุดนี้นี่แหละ
นี่นายรู้สึกจ้า
เฮียวริวคิริเหรอ
ใช่แล้วล่ะ หมอนี่เป็นพวกเดียวกับมิคาโดะกาโอ มาทำอะไรที่นี่มิทราบ
คือคือคือว่า
นี่เธอ เห็น monster บ้างไหม
ไม่เห็นเลย
ถ้างั้นก็หมดธุระแล้ว เราไปหาที่อื่นกันเถอะ
รอเดี๋ยว ปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้หรอก ช่วยลืมไปทีนะ ว่าเคยเจอพวกเราที่นี่
อย่าเข้ามา
นี้เองเหรอเรื่องมันเป็นแบบนี้สินะ ไปตามจับเด็กนั่นกัน
แล้วที่ท่านกราโทสสั่งล่ะ
ไม่ต้องห่วง ถึงจะผิดขั้นตอนไปบ้างแต่บรรลุเป้าหมายเดียวกันแน่
เฮ้
เปล่าประโยชน์นะหนีไปไหนไม่รอดหรอก
พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว
เธอไม่มี Dark Core คอยช่วย หรือก็คือไม่ต้องใช้ ทั้ง Disaster Force แล้วก็ Future Force แต่ก็ยังทำให้พลังของการ์ดกลายเป็นจริงได้
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ตอนที่แตะตัวเธอเมื่อกี้ ฉันเองเห็นเสี้ยวหนึ่งของความทรงจำ น่าจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้นะ ใช่แล้วที่จริงเธอก็คือ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
ขึ้นมา
อารากามิโรกะ
รุ่นพี่อารากามิขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยผมเอาไว้อะ
ก็แค่บังเอิญผ่านมาแถวนี้น่ะ ที่ฉันดันด้นมาถึงโจโฮดากะนี่ก็เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง
เสียงเหรอ
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าพูดว่าอะไร แต่ว่าตอนหลังก็มารู้ว่ามันเป็นเสียงที่เรียกหา fighter ที่แข็งแกร่ง
อ๋อ
สักแห่งในภูเขานี่ มี monster จาก Danger World ที่ควรมาอยู่ใน deck ของฉัน น่าจะเป็นตัวที่โผล่มาในหมอกเมื่อกี้นี้ เฮียวริวคิริ นายมาทำอะไรที่นี่กันแน่
ก็คือผม อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลพ่อครับ เออรู้แล้วครับ ผมผมผมเจ็บนะปล่อยผมสิ
นี่นายที่นี่มันไม่มีสัญญาณแล้วรับสายได้ยังไง เมื่อกี้คุยกับใคร ใครเป็นคนโทรเข้ามากันแน่
เอาเอาทีนี้ก็ปล่อยมือถือของคิริได้แล้วนะ ไง หนาวใช่ไหมล่ะ
แกเป็นคนโทรเข้ามาเหรอ
เปล่าเปล่าคิริเขาแค่คุยกับตัวเองเฉยๆ ก็แค่คนที่สวมบทบาทเป็นพ่อเท่านั้นเองนะ
นายพูดเรื่องอะไรกันนะไอซ์เบดโจ๊กเกอร์เหรอ
น่าจะถึงเวลาที่ต้องบอกความจริงแล้วนะ พ่อของคิริไม่มีจริงหรอกคุณไม่เคยมีครอบครัว ตอนนี้ยามิเกโดฟื้นขึ้นมาแล้ว ภารกิจผมจึงต้องดำเนินต่อไป
ฉันใช้พลังที่นี่ได้ไม่เต็มที่ สองคนนั้นหายไปไหนแล้ว
มืดแบบนี้แถมหมอกยังลงจัดคงหาไม่เจอง่ายๆหรอก
ถึงได้เอาร้อยอสูรติดมายังไงล่ะ
ก็ เออก็นั่นสินะ จงออกมา ทรัสดราก้อนดีกาล่า อะไรขวางอยู่ก็เปลี่ยนเป็นทรายให้หมดเลย
ยินดี
その調子でこの山全部砂にしてキリとローガを見つけてやるでし。
คิรินายอยู่ไหนช่วยตอบฉันที
อะไรเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ร้อยอสูรนี่
กาโอ
รู้แล้วเลยนะ บัดดี้โพลิสออกปฏิบัติการฉุกเฉิน
เด็กเคอร์รถโอเพน เด็กเคอร์รัมมาแล้ว
มิคาโดกาโอ
นั่นมันรองประธานโซเฟียนี่
เดี๋ยวก่อนนะเดชิโดก็อยู่ด้วย ตกลงนี่เป็นคนละคนกันหรอกเหรอเนี่ย
เสียมารยาท ฉันคือเกสชิโดตั้งหาก
เกสชิโดเหรอ ศัตรูคนใหม่สินะงั้นฉันจะคุมตัวกลับไปให้หมดเลย
ฮะ กลายเป็นทรายไปซะเถอะ
หนึ่งในเจ็ดอุปกรณ์สุดไฮเทคของเด็กเคอร์ดรัมเด็กเคอร์ชิล เย้เอา เฮ้ย กาโอ
เฮ้ยรุ่นพี่อารากามิ
ต้องให้คอยช่วยทุกทีสินะ
อยู่นิ่งๆแล้วกลายเป็นทรายไปซะเถอะ
ฮะ
ไม่ได้นะ
ถ้าหากกลับไปไม่ได้จริงๆแล้วก็
อืมมนุษย์เหรอ
ผมก็อยากจะเป็นมนุษย์
มันคืออะไรล่ะ
สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาที่จะถือกำเนิดขึ้นบนดาวดวงนี้ถูกต้องหรือเปล่า
อ่าเผ่าพันธุ์พิลึกที่ปรารถนาสันติสุขในโลกที่มีแต่สงคราม มันจะถือกำเนิดขึ้นบนดาวดวงนี้นี่แหละ
ฟังดูน่าสนใจดีนี่
ผมอยากจะปรารถนาสันติสุข ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อย่างน้อยก็จนกว่าจะต้องสู้กับยามิเกโดอีกครั้ง
มันยังไงกันล่ะเนี่ย
คิริ
นี่นายเป็นใครกันเนี่ย ผมคือราชันวารีสามขาวมิเซเรียเป็นราชันขาวผู้มาจาก Dungeon World
หมอนั่น คือราชันเขางั้นเหรอ
ถูกต้องท่านเมซิเรียคือหนึ่งในแปดราชันเขา ที่เคยปิดผนึกยามิเกโด ท่านเกลียดการที่ monster ต้องมาสู้กัน เลยเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์ โดยมีผมคอยเป็นข้ารับใช้ในเงามืด ท่านควบคุมความทรงจำตัวเองทำให้ลืมเรื่องราวของราชันเขาไป ถ้าตัวท่านรู้สึกสงสัยในเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมก็มีหน้าที่ต้องยื่นมือเข้าไปเพื่อช่วยให้ท่านลืมมันไปได้ จนกระทั่ง กาลเวลาได้ผ่านไปนานแสนนาน
นี่นาย ไม่ใช่บัดดี้ที่เคียวยะให้ไปหรอกเหรอ
คิดว่าผมอยู่มากี่หมื่นปีแล้วล่ะนั่นนะแค่จัดฉากเรื่องตบตานางานถนัดอยู่แล้ว
คิริน่ะเหรอราชันวารีสามเขามิเซเรีย
ไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่จริงๆด้วย ถ้าเป็นราชันเขาก็ต้องลากคอกลับไปหาท่านกราโทส ดีกาล่า การโจมตีนั่นไม่ได้ผลหรอก ขอคืนน้ำให้ผืนป่า ขี้โม้ไปแล้ว ดีกาล่า เจ้าก็ด้วย จะเออจะทำยังไงดี
จะอยู่ให้มันเชือดหรือไง
บ้าอย่าทิ้งฉันไว้สิ ขอโทษด้วยนะกาโอคุง
ตัวคิริเองก็ไม่รู้นี่นะไม่เป็นไรหรอก
ลูกแก้วราชันเขามีปฏิกิริยากับคิรินี่เอง
ไม่ใช่แค่ผมหรอกนะ บนภูเขาแห่งนี้ยังมีราชันเขาอยู่อีกตน ราชันเทวะแปดขาวแกรนกาเดสกำลังหลับไหลอยู่
อ๋อยังมีอีกจริงๆด้วย
การมาของผมเป็นเหมือนสัญญาณเตือน จนกายทิพย์ของแกรนกาเดสหลุดจากร่าง
งั้นในรูปนี้ก็คือกายทิพย์สินะ
สิ่งที่เรียกรุ่นพี่อารากามิมาก็คือแกรนกาเดสแต่ว่าแกรนกาเดสคงไม่ยอมเข้าไปอยู่ใน deck ของรุ่นพี่อารากามิตอนนี้แน่
หมายความว่ายังไง
ถ้าพลังของรุ่นพี่คือสิ่งที่แกรนกาเดสปรารถนาจริงๆแล้วก็ เขาก็คงตื่นขึ้นตั้งแต่ตอนที่รุ่นพี่มาถึงที่นี่แล้วแต่ว่าตอนนี้แกรนกาเดสก็ยังคงหลับไหลอยู่
จะบอกว่าฉันอ่อนแองั้นเหรอ
เปล่าครับไม่ได้จะพูดแบบนั้น
ก็เป็นถึงราชันเขานี่นะ มองมนุษย์อย่างเราๆออกหมดเลยสิเธอ แต่คราวหน้าที่ฉันมาเจ้าแปดเขาขี้เซาน่าจะต้องตื่นขึ้นแน่ไปเถอะเซบรัสเอส
ยังไงก็จะไม่ยอมมาด้วยกันสินะ
ผมอยากได้เวลาอีกหน่อย
เวลาเหรอ
ผมน่ะเป็นหนึ่งในแปดราชันเขาย่อมรู้หน้าที่ของตัวเองดีนะ แต่ว่าผมใช้ชีวิตบนโลกนี้ในฐานะมนุษย์เป็นหมื่นหมื่นปีเลยอยากได้เวลา ผมก็เลยได้เตรียมใจที่จะไปต่อสู้ในฐานะราชันเขานะครับ
เข้าใจแล้วแต่ว่านายอย่าลืมซะล่ะ
เอ๊ะ
จะเป็นราชันเขาหรือไม่เป็นก็ช่างแต่สำหรับฉันแล้วนายคือเพื่อนคนสำคัญนะเฮียวริวคิริ ไว้จัดการยามิเกโดได้เมื่อไหร่เรามาเล่นบัดดี้ไฟท์กันอีกนะ งั้นไปก่อนนะ
พวกเราจะรอนะ
คิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกเป็นมนุษย์ ตัวผมที่เป็นมนุษย์ ไม่มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่าครอบครัว แต่ว่า <laughs> อย่างน้อยผมก็มีเพื่อน
バディファイトハンドレッド、ジャッジとの絆で手に入れた新しい力。
食わせてやるよ、百鬼の脅威、この雷様がな。
ルミナイズドラゴニックスター
百戦錬磨
好評発売中。
ブシロード。
วงร็อกชื่อดังจุดจบของโลก มีนักร้องนำคือลูซี่ผู้มาจาก Magic World ไม่อยากเจอแอสโมไดอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ตอนต่อไปเทสยะพูดไม่ออก จอมมารผู้ทรยศ นายเองก็บัดดี้ไฟ
タスク先生のバディポリス講座。今回は三角水王ミセリアについて解説するよ。
はーい。
水の力を操り縦横無尽に活躍する格王のカード。ドロップゾーンの魔法カードにまいをソウルに入れてコール。ソウルガードに加えにかい攻撃まで持っているよ。
マジかよ。
どのフラッグでも使えるから、攻めに守りにいろんなデッキでコールしよう。
キリがいれば砂漠でも安心だな。
<laughs>